ทุกคนอยากโทรแกล้งมินนี่อ่ะ ทุกคนมินนี่ว่างปะทุกคนคิดว่ามินนี่ว่างปะ ไม่รู้นะ ฮัลโหลมินนี่ไลฟ์อยู่นะ
มีอะไรอ่ะโอเค
ว่างไหม
อ่ะฮะเดินเล่นอยู่ว่าไงแก
ถ้าไม่เป็นการรบกวนขอเวลาสักครู่ได้ไหมคะ
อะอะไรนะคะ
ขอเวลาสักครู่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะว่าไงคะ
คือตอนนี้อะค่ะทางบริษัทของซินดี้จำกัดตอนนี้กำลังผลิตยาค่ะอยู่ที่แพ็คละ10 ล้านบาทค่ะสนใจไหมคะ
อ๋ออันนี้คือยาใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสามารถรักษาได้ทุกโรคเลยค่ะ
อ๋อ โอเค แล้วแบบ รักษาโรคให้หายรักซินดี้ได้ไหมคะ
ว่า คืออันนั้นมันเป็นข้อยกเว้นนะคะ
ฮัลโหลอะไรนะคะ
มันเป็นข้อยกเว้นนะคะ
อ๋อข้อยกเว้นเหรอคะ
ใช่
แล้วซินดี้รักเราเปล่าคะ
อะไรเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย
อย่า
ทุก
ตายละเจงก็
ทุกคน มินนี่เป็นอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน
เป็นคนสวยสบู่สบู่
นะ ครับ ครับ
อะไรอ่ะแกคือแบบ
แค่นี้แหละ
คือแกจะมาขายยาให้ฉัน7 ล้านเหรอ
10 ล้าน10 ล้าน
อ๋อเอางี้นะนั้นแกให้เรามาก่อน5 ล้านเดี๋ยวเราค่อยให้คืน5 ล้าน
ไม่ได้ไม่รับค่ะรับแค่ผ่อนวันละ5 ล้าน
อ๋อรับผ่อนวันละ5 ล้านใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วผ่อนหัวใจซินดี้เท่าไหร่
โอ๊ย <laughs> ตลกไหมตลกไหม ตลกไหม
เนย
น้อยอ่ะ
เนยอะแก อะไรเอ่ยไม่
เออ
ไม่ซื้อค่ะไม่ซื้อขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะงั้นไว้โทรกลับอีกทีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทุกคนช่วยด้วยมินนี่อ่ะ ไม่ยอม หนูต้องใช้มุกมินนี่แหละหาคนเล่นแบบ